พูดถึงอีกบทบาทหนึ่งที่ขาดไม่ได้เอาเส้นเลยนะครับในโลกภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นประเภทอะไรก็ตามนั่นก็คือฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับตัวละครเอก ที่คอยเป็นปฏิปักษ์เป็นศัตรูเป็นตัวขัดตัวขวางเป็นคู่แข่งคู่อาฆาตคอยจองล้างจองผลาญตัวละครเอกให้ไม่สามารถทำภารกิจได้สำเร็จไปจนตลอดลุล่วง และดาวร้ายอีกคนที่ผมชอบแกมากก็คือ ลุงพิภพภู่ภิญโญนั่นเองครับ ชอบขนาดว่าแต่ก่อนนี่ถ้ามีโปสเตอร์มาแปะหนังกลางแปลงต้องไปยืนไล่ดูชื่อว่ามีชื่อพิภพภู่ภิญโญอยู่ด้วยหรือเปล่า ถ้ามีคือจะดีใจมากเลยครับจะได้ดูแกหัวเราะในมุกตลกของแกดูจากประวัติแกแล้วก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ก็จะให้ธรรมดาได้ยังไงล่ะครับชีวิตโชกโชนมาตั้งแต่ยังไม่จบม หกเสียด้วยซ้ำคือเมื่อพ่อแกเสียชีวิตนะครับบ้านก็แพแตกต้องออกจากแถวตรอกฝิ่นกรมสรรพสามิตราชวัตรกรุงเทพ และออกตะลอนตะลอนหางานทำทั่วร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำโดยลุงแกไปเป็นจุมโพ่ให้เรือขนส่งสินค้าครับ จุมโพ่ก็คือพวกหุงหาอาหารล้างถ้วยล้างจานนั่นแหละครับ เรือก็พาล่องไปถึงโน่นสิงคโปร์มาเลเซีย สงขลาตากใบเกาะสมุย พอมาถึงเกาะสมุยนี่แหละครับเจอมรสุมเรือเลยแตกครับอับปางลงต้องลอยคออยู่กลางทะเล จนมีเรือประมงของชาวบ้านมาเห็นเข้า แล้วก็เลยช่วยเหลือไว้ได้ครับ จากนั้นเลยมาเป็นนักมวยตระเวนชกไปทั่วเลยครับถึงใต้สุดชายแดนไทยแฟนหมัดมวยให้ฉายาแกว่าไอ้แรดดงจอมตะลุยครับ แต่พอชกชิงแชมป์นี่เซแกก็ไม่เคยได้แชมป์กับเขาสักทีครับก็เลยเลิกชกกันมา จนกระทั่งจับพลัดจับผลูได้เข้ามาแสดงภาพยนตร์ครับ ให้กับทีมสร้างภาพยนตร์เจ้าหนึ่งในยุคนั้นก็คือทีมของคุณทงไหงสุวรรณทัศน์ครับเล่นเรื่องสองเรื่องแรกยังไม่เป็นพระเอกนะครับมาเป็นพระเอกเรื่องขุนศึกน่านเจ้ากับเรื่องลันตาบุลังในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เรื่องชูชกกับกันหาชาลีรับบทเป็นพระเวสสันดรในปี สองพันห้าร้อย แกเป็นพระเอกมา สี่ห้า เรื่องซึ่งทุกเรื่องถ้าพูดภาษาทุกวันนี้ก็คือแป๊กสนิทครับซึ่งก็ได้สร้างความทดท้อใจให้แกถึงขนาดถอดใจอยู่เหมือนกันตอนนั้นหันมาเล่นเป็นตัวประกอบอยู่หลายปีก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีชื่อเสียงกับเขาได้นะครับ การวัดว่าเราจะดังหรือไม่ดังสมัยก่อนเขาวัดกันที่ว่ามีชื่อในโปสเตอร์หนังหรือเปล่า ถ้าไม่มีคือไม่ดังนะครับถ้ามีคือดัง สามารถอัพค่าตัวได้เรียกว่าอัตราค่าจ้างต่อเรื่องได้ดีทีเดียวจากพระเอกมาเล่นเป็นตัวประกอบ ตัวประกอบแบบออกมาฉากเดียวตายเลยนะครับมีอยู่หลายเรื่องด้วยกันแต่แกก็ไม่ท้อคิดอยู่อย่างเดียวว่าจะทำยังไงนะที่จะให้มีชื่อเสียงกับเขาบ้าง ก็พอดีวันหนึ่งได้เจอกับเกชาเปลี่ยนวิถี ดาวร้ายชื่อกระชอนขณะนั้นพอดี เกชาได้แนะนำว่าการเป็นนักแสดงอย่าหยุดกับที่ต้องมี character เฉพาะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองหาจุดแตกต่างจากคนอื่นให้ได้ ดูอย่างผมสิผมสูบบุหรี่ไม่เป็นผมยังมีซิก้าติดตัวตลอดเวลาเลยเห็นไหมผมได้ character นี้มาจากพระเอกหนังคนหนึ่งที่ผมชอบก็คือแอมฟรีโบการ์ด จากเรื่องคาซาบลังกาทำให้คนดูจำเราได้พอคนดูจำเราได้เขาก็ชอบเราแล้วทีนี้งานก็จะมาหาเราเองพอได้ยินเกชาเปลี่ยนวิถีแนะนำอย่างนั้นนะครับลุงพิภพภู่ภิญโญของเราก็ปิ๊งเลยทีนี้ตอนนั้นแกอายุ สี่สิบหก ปีเลยนะครับดาราในดวงใจที่ลุงแกชอบมากๆก็คือยูบรินเนอร์ครับ ลุงแกเลยตัดสินใจโกนหัวเหมือนยูบรินเนอร์เลยแต่เก็บหนวดเอาไว้เหมือนเดิมผลปรากฏว่าแกดังเปรี้ยงปร้างเลยครับ มีที่ชอบมากอยู่เรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องเสือภูเขาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ของคมอัคเดชเจ้าพ่อหนังบู๊แห่งวงการภาพยนตร์ไทยเรา ลุงพิภพแสดงเรื่องนี้คู่กับสมศักดิ์ชัยสงครามดาวร้ายอีกคน เรียกว่าเข้าขากันมากครับ เป็นดาวร้ายคู่ดูโอที่แย่งซีนได้ตลอดทั้งเรื่องเลยทีเดียวต่อมาลุงแกมักได้เล่นแนวร้ายแฝงฮาๆมาโดยตลอดครับ เรื่องเขี้ยวเสือเล็บสิงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ โผล่ออกมาหน่อยเดียวครับไม่ถึงห้านาทีแต่ก็เป็นห้านาทีที่เราจำแกได้ อย่างเรื่องโหดพระกาฬในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แกรับบทไอ้เท่งโจรกระจอกแต่เรื่องนี้มีบทบาทเป็นตัวเดินเรื่องเลยทีเดียวนะครับเรื่องไอ้ชาติเหล็กปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับเป็นเล่นเป็นลูกน้องดามดัสกรถูกดามดัสกรด่าทั้งเรื่องอีกตามเคย เรื่องแควเถื่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โผล่มาแค่ฉากเดียวครับแต่เป็นฉากเดียวที่ใส่วิกแล้วก็เรียกรอยยิ้มได้พอสมควรเรื่องภูหินล่องกล้าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เล่นเป็นเสือภูผานี่ก็เป็นตัวเดินเรื่องอีกเหมือนกันครับเรื่องเจ้าพ่อภูเขียวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เล่นเป็นไอ้เสียม ลูกน้องเกชาเปลี่ยนวิถีและก็โดนเกชาด่าทั้งเรื่องอีกเหมือนกันครับ จะเห็นได้ว่าคนเราจะเป็นตำนานได้ย่อมไม่ธรรมดาทั้งนอกจอและในจอต่างได้ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์คนหนึ่งเลยทีเดียว โลกเราบางทีคนดีก็น่ากลัวคนชั่วก็น่าคบสังงั้นครับพิภพภู่ภิญโญเกิดเมื่อ สอง พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดและก็ได้จากเราไปด้วยโรคเบาหวานเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รวมอายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปีทิ้งไว้เพียงตำนานดาวร้ายผู้น่ารักเจ้าของวลีอมตะที่ว่าข้าจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเธอ สมศักดิ์ชัยสงครามนักแสดงหลากหลายลีลาดาวร้ายฉายาหนวดหินลิ้นจรวดปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สมศักดิ์ชัยสงครามมีผลงานหนังมากถึง สิบสอง เรื่องด้วยกันเรียกว่าเป็นอีกช่วงชีวิตการแสดงของดาวร้ายหนวดหินคนนี้ที่พุ่งแรงพอสมควรหนึ่งในผลงาน สิบสอง เรื่องประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ของเขาก็คือเรื่องปุกปุยนั่นเองครับในเรื่องปุกปุยมีอยู่ฉากหนึ่งเป็นฉากที่ตาหรือสมศักดิ์ชัยสงครามพูดปลอบหลานชายคือว่าวเปรียบเปรยความรักเป็นท่อนซุงจนประโยคนี้กลายเป็นวรรคทองประจำหนังเรื่องนี้ไปเลย ฉากนี้เป็นฉากที่ตาหรือสมศักดิ์ชัยสงครามได้พูดไว้อย่างนี้ครับ ก็นี่แหละนะความรักความรักก็เปรียบเหมือนท่อนซุง ตัดก็ไม่ขาดซื้อสองบาทก็ไม่ขาย มีอีกฉากหนึ่งครับในห้องนอนตาได้พูดคำคมกับว่าวหลานชายไว้อย่างน่าฟังว่า ชีวิตผู้ชายมีความสุขอย่างที่สุดก็แค่สองครั้ง ครั้งแรกก็คือการได้แต่งงานกับผู้หญิงที่เรารัก แล้วครั้งที่สองล่ะครับว่าวถาม ก็ตอนเมียตายไงล่ะ <laughs> และอีกฉากน่ารักก็ตอนที่ว่าวบอกตาที่กำลังนอนไม่หลับให้นับแกะตาก็นับจริงๆนั่นแหละครับแต่เป็นการนับแกะยันถึงหกโมงเช้าไม่ได้นอนกันเลยทั้งตากับหลานครับ นอกจากเรื่องเสือภูเขาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่สมศักดิ์ชัยสงครามเข้าคู่เข้าขาเป็นดูโอคู่ฮาเดินแบบทหารเรียกเสียงฮาได้ตลอดทั้งเรื่อง กับพิภพภู่ภิญโญเขายังมีผลงานอีกมากมายที่ทำให้เรานึกยังไงก็นึกไม่ออกว่าสมศักดิ์ชัยสงครามแกจะเล่นหนังได้น่ารักได้ละมุนใจอย่างเรื่องปุกปุยอย่างนี้นานผ่านไปกี่ปีต่อกี่ปีประโยคที่เปรียบความรักเหมือนท่อนซุงของแกก็ยังจำได้ขึ้นใจจำได้จนต้องกลับไปดูเรื่องปุกปุยบ่อยๆตลอดสามสิบกว่าปีที่หนังเรื่องนี้ปรากฏขึ้นมาในโลกก็ภาพจำติดตาบทบาทของสมศักดิ์ชัยสงครามก็คือดาวร้ายไม่ก็ตัวประกอบหรือไม่ก็เป็นผีนักแสดงที่มีหนวดแก้มตอบตาดุชอบเล่นฉากเลิฟซีนโดยเฉพาะฉากข่มขืนมันกลายเป็นลายเซ็นของเขาเลยทีเดียวอย่างในเรื่องตัณหาน้ำมันพรายปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ฉากกระท่อมร้างกับติ๊กแม่โขงเรื่องสยิวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เรื่องตัณหาพระจันทร์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เรื่องชีกับเรื่องผ่าโลงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ส่วนมากแล้วผลงานทั้งหมดของเขาที่เอ่ยมาล้วนเป็นหนังที่มีฉาก สิบแปด บวกทั้งนั้นและมีบ้างเหมือนกันที่สมศักดิ์รับบทอยู่ฝ่ายดีอย่างในเรื่องไอ้ผางรฟทปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เขาก็รับบทเป็นผู้ช่วยพระเอกเรียกได้ว่าเล่นได้ดีทั้งบทตลกบทร้ายจนกระทั่งบทผีก็ดูน่ากลัวไม่หยอกในเรื่องคำมั่นสัญญาปี สองพันห้าร้อยสามสิบ สมศักดิ์เล่นเป็นพ่อพระเอกบทดีมากโดยตอนจบในเรื่องแกไปบวชอีกเรื่องก็คือเรื่องรักใคร่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ สมศักดิ์เล่นเป็นคนสวนแกก็ทำได้ดีทีเดียว มีใครจำได้บ้างครับว่าสมศักดิ์ชัยสงครามเป็นผู้สังหารนวลชวีในเรื่องนวลชวีปี สองพันห้า ห้าร้อยยี่สิบแปด ยังไม่พอครับ เขายังเป็นผู้สังหารหมอการในเรื่องเขาชื่อการปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ด้วย ภาพติดตาอีกเรื่องก็คือเรื่องระฆังผีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ว่าให้ถึงที่สุดแล้วสำหรับบทข่มขืน นอกจากดามดัสกรแล้ว ก็มีสมศักดิ์ชัยสงครามนี่แหละครับ ที่ได้เล่นบทนี้เยอะกว่าใคร ส่วนในเรื่องทองพูนโคกโพราษฎรเต็มขั้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สมศักดิ์ชัยสงคราม ถูกนางเอกในเรื่อง คือหม่อมอูมิยดาอุมาริน ตะโกนด่าว่า ไอ้แมงกระจัวในเรื่องมือปืนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ต้องฉากนี้เลยครับ ฉากที่แกเล่นเป็นทหารเก่าหรือทหารผ่านศึก แล้วออกมาเป็นเอเจนต์ในคราบของช่างตัดผม เป็นอีกฉากที่สนุกมากๆ ก็คือฉากที่แกกับเมียด่ากันในร้านตัดผมนั่นนะครับ เล่นได้สมจริงได้ใจจริงๆ ทีนี้เรามาดูประวัติของดาวร้าย ฉายาหนวดหินลิ้นจรวดคนนี้กันครับ สมศักดิ์ชัยสงคราม มีชื่อเล่นว่าแซมมี่ ชื่อเล่นนี้ได้มาตอนที่เขาไปเรียนอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา สมศักดิ์เกิดปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ส่วนวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรตามข้อมูลประวัติไม่ได้มีระบุไว้ เขาเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี เป็นนักแสดงในบทตัวร้ายหรือตัวประกอบ ที่มักได้รับบทเด่นๆเป็นตัวสร้างสีสันในเรื่องเสมอ มีเอกลักษณ์ที่ผู้ชมจำได้ก็คือ โครงหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผอม แก้มตอบ และไว้หนวดเหนือริมฝีปาก สมศักดิ์เริ่มแสดงหนังครั้งแรกในชีวิต จากหนังฟอร์มยักษ์ของผู้กำกับจอมดุ ฉลองภักดีวิจิตรในเรื่องทองภาคหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยสิบหก และผลงานเรื่องสุดท้ายคือเรื่องซุ้มมือปืน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ของสนานจิตบางสะพาน ในบทของมือปืน คนสนิทของกำนันเบิ้ม ที่รับบทโดยธนิตจิตนุกูล ตามประวัติบอกว่าสมศักดิ์ชัยสงครามมีชีวิตโชคโชนมาตั้งแต่เด็กๆ จัดอยู่ในกลุ่มเด็กเกเรเหลือขอ แต่สมองดีและผลการเรียนดี พ่อแม่เลยไม่ได้ว่าอะไรมากมายนัก พอจบชั้นม หก ที่กาญจนบุรีบ้านเกิด เขาเลยเข้ามาเรียนต่อที่โรงเรียนช่างกลปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ก็ได้แม่นั่นนะครับ เป็นคนมาฝากให้อยู่กับคนบ้านเดียวกัน ที่เขาเปิดโรงงานเครื่องยนต์อยู่แถวๆท่าพระ นั่นคือเหตุผลว่า พอกลับจากโรงเรียน เขาจะต้องมาช่วยงานที่โรงงานนี้มากบ้างน้อยบ้าง แล้วแต่คนที่เขาให้อยู่ด้วยเห็นสมควร แต่สมศักดิ์ก็เป็นเด็กดีช่วยงานได้ไม่นาน ก็ดีแตกครับ พอมีเพื่อนมากหน้าหลายตาเข้า ก็พานเกเรเกตุงเหลวแหลกไปกับเขา ไม่สนใจเรื่องงานที่โรงเรียน ไม่ภาคเพียรช่วยงานที่โรงงาน สุดท้าย สมศักดิ์ก็เรียนไม่จบ ถูกอัปเปหิให้ออกจากโรงเรียนช่างกลปทุมวัน ตั้งแต่ตอนเรียนปีสอง ทีนี้ก็ระหกระเหินไปเผชิญโลกภายนอก ตั้งแต่อายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี ไปเป็นกระเป๋ารถสองแถวสายกรุงเทพหัวหินบ้างละ ไปรับจ้างโน่นนี่บ้างละ แต่ไม่เป็นโลเป็นพายสักอัน แถมยังมีเมียตั้งแต่อายุ สิบเก้า ยี่สิบ ปี มีลูกสาวหนึ่งคน ลูกชายหนึ่งคน จนตอนหลังสมศักดิ์ถูกเกณฑ์ทหารไปรับใช้ชาติ พอออกจากทหารมาแล้ว เขาก็ได้บวชให้แม่ทันที พอแม่เสียชีวิต สมศักดิ์ก็พุ่งชีวิตตัวเองออกจากเมืองกาญจนบุรีบ้านเกิด ไปไกลถึงโคราช ไปทำมาหากินที่นั่น ด้วยการเปิดบาร์ขายเหล้าเบียร์อาหาร ให้พวกทหารอเมริกัน ซึ่งบ้านเมืองเราในเวลานั้น ทหารเหล่านี้มีชุมนักแล เรียกว่าทหาร จี ไอ มีแถวเมืองอุดรธานีบ้าง ขอนแก่นบ้าง โคราชบ้าง กระจายไปทั่วอีสานเหนือยุคนั้น พอสมศักดิ์มาเปิดบาร์หากินกับพวกทหาร จี ไอ ทำให้เขามีเส้นสายรู้จักกับคนอเมริกันมากหน้าหลายตา สนิทชิดเชื้อกับเขา ถึงขนาดมีโอกาสได้ไปเรียนไกลถึงประเทศของพวกเขา คือไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และที่นั่นสมศักดิ์เรียนด้านบริหารธุรกิจจนจบ แล้วกลับเมืองไทย มาประกอบอาชีพเป็นผู้จัดการบาร์อย่างเก่า เหมือนตอนก่อนไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พอกลับมาหนนี้ เขาเลิกร้างกับภรรยาคนแรกที่มีลูกด้วยกันสองคนชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ต่อมาได้ภรรยาใหม่ที่มีอายุไล่เลี่ยกับลูกสาวคนแรกเลยทีเดียวครับ กับเมียใหม่คนนี้เขามีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ตอนที่สมศักดิ์เป็นผู้จัดการอยู่ที่บาร์เดอะซันพัดพงศ์เขาได้รู้จักกับคนในวงการหนังเยอะมาก เรียกว่าเป็นขาใหญ่ขาซี ดารานักแสดงคนไหนอยากมาเที่ยวมาดื่มกิน ต้องบอกแซมมี่หรือสมศักดิ์คนนี้ ประเดี๋ยวเขาจะจัดให้ถึงอกถึงใจพระเดชพระคุณท่าน ทุกผู้ทุกนาม สมศักดิ์จึงสนิทกับเพื่อนดารานักแสดงหลายต่อหลายคน เช่น กรุงศรีวิไล สรพงษ์ชาตรี ลักษณ์อภิชาติ ฤทธิ์ลือชา เศรษฐาศิระฉายา ภูมิพัฒนายุทธ ดามดัชกร วินิตภักดีวิจิตร พอสนิทสนมกับดารานักแสดงมากๆ วงการหนังเลยดูดเขาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งจนได้ เขาได้มาเล่นหนังในที่สุด โดยหนังเรื่องแรกที่ได้เล่นก็คือ เรื่องทองภาคหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ของฉลองภักดีวิจิตร นับจากนั้นเส้นทางสายนี้ก็ทอดยาวให้เขาเดินมาอีกกว่า สามสิบ ปี คือหนังเรื่องสุดท้ายของเขาก็คือเรื่องซุ้มมือปืน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ของสนานจิตบางสะพาน ในบั้นปลายชีวิต สมศักดิ์ชัยสงครามไม่มีงานแสดง ข่าวว่าเขาได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทให้มาดูแลคิวรถลีมูซีนที่สนามบินสุวรรณภูมิ แม้วันกับเดือนที่เขาเกิด เราไม่อาจรู้ได้ รู้แต่เพียงว่าเขาเกิดปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ที่กาญจนบุรี วันกับเดือนที่เขาจากไป ก็ไม่มีหลักฐานระบุไว้ รู้แต่เพียงว่าเขาจากไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ ด้วยอาการป่วยเส้นเลือดในสมองตีบ พิธีฌาปนกิจมีขึ้นที่วัดลาดพร้าว ปิดฉากตำนานหนวดหินลิ้นจรวดที่อายุ เจ็ดสิบ ปี สมศักดิ์ชัยสงคราม ผู้เปรียบความรักเหมือนท่อนซุง